ใครไม่แนวครูอีฟแนว อ่า นี้นะคะจะมารีวิวการสอนออนไลน์ครั้งแรกนะคะ นี่เป็นนักเรียนห้องสองทับหนึ่งนะคะ เริ่มต้นโดยการที่เราใช้การไลฟ์สดในไลน์ห้องนะคะ ก็คือจะเห็นหน้าคุณครูคนเดียว แล้วก็เราจะเห็นคอมเมนต์ของนักเรียนนะคะ เห็นไหมคะ นี่ก็ตอนแรกก็ทักทายก่อนนะคะว่าอ่ะใครอยู่บ้างให้แนะนำตัวมาหน่อยบอกเลขที่หน่อยนะคะ คุณครูก็พูดไปเนาะ ระหว่างรอจำนวนเด็กที่มาดูตอนนี้มาดู ยี่สิบหก คนแล้วนะคะ อ่า นี่นะคะ เราก็พูดไปเปิดเพลงไปด้วยนะคะ อ่า ทีนี้ก็มีการทำให้เด็กตื่นเต้นก็คือไม่ใส่แว่นนะคะ ปกติใส่แว่นก็เด็กก็จะรู้สึกแบบ เออ ครูแบบนะ เปลี่ยนไปนะ ทีนี้เราก็เริ่มเตรียมความพร้อมในการใครพร้อมที่จะเรียนให้ส่งสติกเกอร์หัวใจมาหน่อยนะคะ นี่นะคะ เด็กก็ ก็จะได้เตรียมตัวว่าอ่ะคุณครูจะเริ่มแล้วนะ อันนี้ก่อนที่จะเริ่มทำกิจกรรมครูจะให้เล่นเกมก่อนนะคะ นี่อันนี้คือถามจำนวนของผู้ติดเชื้อโควิดนะคะ รายวันว่าวันเนี้ยทั่วประเทศเนี่ยเท่าไหร่แล้วนะคะ คนที่ตอบเร็วก็จะทำให้คะแนนเนี่ยเพิ่มของกลุ่มนะคะ นี่เด็กก็ตอบมาค่ะ ก็ให้เราดูไปด้วยนะคะ พูดไปด้วยนี่เราก็ใส่คะแนนไปเลยค่ะว่าบวกหนึ่งนะคะ คือตอบถูกแล้วก็เร็วนะคะ อ่าทำคะแนนเพิ่มให้กลุ่มได้ คำถามต่อไปก็เป็นคำถามโควิดต่อนะคะ ตอนนี้จังหวัดสมุทรสงครามนะคะ มียอดผู้ติดเชื้อเท่าไหร่นะคะ อ่ะก็ตอบมา ยี่สิบสอง คนนะ อ่ะก็ถามไปเรื่อยๆค่ะ ถามเรื่องอะไรก็ได้ทั่วไปนะคะ อันนี้ก็ถามสถิติว่าไทยอยู่ลำดับที่เท่าไหร่ของโลกนะคะ ของผู้ติดเชื้อโควิดเนาะ ก็หนึ่งร้อยสามสิบสี่ของโลกนะคะ อ่าทีนี้เข้าสู่บทเรียนด้วยการถามเรื่องอาชีพนะคะ เป็นคำใบ้อาชีพนะคะ ที่ครูเตรียมไว้นะ อันนี้เอามาจากเว็บไซต์ได้เลยนะคะ เป็นรูปภาพคล้ายๆกับเกมดาวินชีนะคะ เกมโชว์นะคะ เอามาค่ะ เด็กก็สนุกเลยค่ะ เด็กก็สนุกเลยนะคะ พอภาพที่สองก็ให้เริ่มยากขึ้นนะคะ นี่ ก็มีเด็กตอบได้นะคะ บรรณารักษ์นะคะ ทีนี้ก็เพิ่มความตื่นเต้นให้กับเด็กๆไปอีกนะคะ กับเพื่อนๆคนอื่นที่แบบเอ้ย ตอบถูกได้ยังไง แล้วก็ตอบเร็วมาก ก็ เนี่ยมี react ก็คือกรี๊ด โอ้โห มีการส่งสติกเกอร์แบบไม่พอใจมานะคะ คือเพื่อนตอบเร็วกว่าได้ยังไง เด็กก็จะสนุกตื่นเต้นมากขึ้นนะคะ คือชอบที่จะแข่งขันกันนะอันนี้ ก็อันนี้ก็ก่อนเข้าเรียนเนาะนี่
สามารถปรับแต่งได้อีกนะคะ นี่ปรับแต่งพวกพื้นหลังนะคะ หรือว่าเราจะเปลี่ยนตรงนี้ให้มันเป็นสีที่ชัดขึ้นเห็นไหมคะ ตรงนี้แล้วก็เอาสีโทนนี้ ภาพพื้นหลังก็มีให้เลือกตั้งแต่สีทึบ การไล่ระดับสีนี่นะคะ เนี่ยก็มีสีที่เขามีมาให้ในเว็บนะคะ อ่า อันนี้ก็มีลวดลายขึ้นมาหน่อยนะ อันนี้ที่คุณครูเลือกตอนแรกก็เป็นอิฐ อ่ะ นี้แล้วแต่นะ แล้วแต่ความชอบ รูปภาพนะ
นี่วันนี้ก็ให้แง่คิดมาดีเลยนะคะ จากสถานการณ์โควิดทำให้คิดว่าความตายใกล้ตัวมากแค่ไหน ยกตัวอย่างเช่นหากไม่รับผิดชอบตัวเองไม่ป้องกันเชื้อ โรคก็แพร่ระบาดได้ในวงกว้างมากขึ้น หากเรารับผิดชอบป้องกันตนเองแล้ว แต่ผู้อื่นไม่ได้รับผิดชอบ ก็มีโอกาสที่เราจะติดเช่นกัน ดังนั้นจึงกล่าวได้ว่าอันตรายไม่เลือกเด็กผู้ใหญ่ผู้ดีรวยจนประมาทก้าวเดียวอาจถึงตายใช้ชีวิตอยู่บนความไม่ประมาทนะครับ ขอบคุณครับ โอ้โห เป็นความคิดของเด็กมสองทับหนึ่งนะคะ ซึ่ง โอ้โห อ่านแล้วก็ ก็ดีใจนะคะที่นักเรียนมีสตินะคะ การใช้ชีวิตในช่วงนี้นะคะ แล้วก็ ถือว่าเป็นพลังให้กับคุณครูด้วยนะคะ
หลายคนก็เครียดกดดันนะไม่เป็นไรนะคะอดทนนะคะเด็กๆบางคนก็เหมือนได้เป็นพื้นที่ระบายของเด็กเลยนะคะพิมพ์มาเยอะมากนะคะนี่นี่นะอาจจะช่วยบรรเทาความคิดถึงไปได้บ้างนะคะกับเพื่อนๆแล้วก็คุณครูนะก็สำหรับนี่ก็เป็นการรีวิวนะคะผลงานของนักเรียนสองหนึ่งวันนี้
นี่นะคะ พิมพ์มายาวจริงๆค่ะ ยาวมากเลยนะคะ มาก เลื่อนลงมาเนี่ยแบบ โอ้โห สุดลูกหูลูกตานะคะ พิมพ์ยาวมากจริงๆนะคะ ยาวมาก เห็นไหมคะ โอ้โห ยาวจริงๆค่ะ และทีนี้ก็เราก็ให้เด็กๆเขาได้ ได้ ได้แสดงความรู้สึกเนาะ เหมือนเป็นการประเมินการจัดกิจกรรมของเราในการเรียนออนไลน์นะคะ ก็ส่วนใหญ่เลยนะคะ นี่นะคะ ห้าคะแนน ห้าคะแนนครับ เป็นการระบายที่แบบสุดๆไปเลยนะ ก็ตรงตามวัตถุประสงค์ที่เราวางเอาไว้ แล้วก็ในเรื่องของการใช้เว็บไซต์อันนี้นะคะ PEDLET นะคะ ก็เด็กๆก็เข้าใจแล้วก็สามารถทำมันได้เสร็จภายในในคาบนะคะ นี่นะคะ แล้วก็หลักๆเลยก็คือเด็กก็ได้ระบายความรู้สึกนะ ได้ทบทวนตัวเองเนาะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับหัวข้อว่าคุณครูจะให้ประเด็นอะไรให้เด็กๆเขาได้ได้ทำกันนะคะ ก็ถ้าคุณครูคนไหนอยากจะเอาไปใช้ได้เลยนะคะ อันนี้เว็บไซต์ PEDLET ดอท คอม นะคะ เป็นการให้นักเรียนได้มาระดมความคิดนะ แบบออนไลน์แบบ เรียลไทม์นะคะ ทั้งเราทั้งเพื่อนก็เห็นได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ